เอ้าเฮ้ย ภาพแปลกจริง แปลกแปลกแต่ก็พอมีทรงอยู่
They tell me that I'm never gonna make it.
เล่น กลางก่อนนะจ้าเล่น กลางก่อนนะจ้า
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
เอาดิ รู้จักสจ๊วต ดีเทนปะล่ะฮะ
I got all this potential that's deep inside of me.
มึงกล้าปา มาสจ๊วตดีเทนเหรอมึง กล้าปามาเหรอฮะ
But they hate when you're successful cause they try to be.
อ๋อปามาเหรอปามา เหรอปามาหรือปามา
They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing.
ไม่รู้แต่ตอนนี้ปามาไป ก่อนนะจะยืนบัง น้อง แล้วตาย เลยครับผม เอลเสือเอลเสือ
So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss.
เอาดิ ไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวใคร
Don't do anything that I wouldn't do.
ทั้งนั้น
And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
เอา เรื่อง ยืนบังยืนบังเลยยืนบังเลย
<laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
เอาเรื่องเฮ้ยจบได้จบได้จบได้
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah.
อะไรอะไรมึง
So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed.
อะไรอะไร กูทำอะไร วะ นึกอยู่
I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.
นึกอยู่ แต่ยังนึกภาพอยู่ภาพจำยังชัดเจ น เหมือน เดิมทุก
They tell me that I'm never gonna make it.
อย่าง ภาพเจอยัง ชั
They want me to do something that could make sense.
ดเจน
They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
รัด ไปไหนอะ เดินไปไหนวะเนี่ย
They tell me that I'm never gonna make it.
สนใจทุกคน
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
ไปเลยว่าไปเลยวัยรุ่นลิงมันเกิด
I think this life could be special if I get rid of the devils.
แล้วลิงมันเกิด กันไป
They think that I am a rebel. I think they want me to settle.
ทำอะไรหน้าป้อมดีนะ
There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental.
อย่า ใจเย็นทีเธอ
And
เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า
I don't think you understand what I'll go through
ขอไปฟิกเกอร์หน้าป้อมได้ไหมอ่ะขอค่า
just to be in control of my life soon.
นั้นยัดป้อมเธอ
All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through.
ฮ่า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 
I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious.
เอาเรื่อง
I attack.
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
ใบทานสคริปต์ต้องมี แล้วก็ ใบทานสคริปต์ สำเนาทะเบียนบ้านก็ต้องมี เอ้าเฮ้ย ภาพแปลกจริง แปลกแปลกแต่ก็พอมีทรงอยู่ เล่นกลางก่อนนะจ้าเล่นกลางก่อนนะจ้า เอาดิรู้จักสจ๊วตดีเทนปะล่ะฮะมึงกล้าปามาสจ๊วตดีเทนเหรอมึงกล้าปามาเหรอฮะ อ๋อปามาเหรอปามาเหรอปามาหรือปามาไม่รู้แต่ตอนนี้ปามาไปก่อนนะครับผมฟูโอ้ my god ขอบคุณครับจริงไม่ต้องกดก็ได้นะผมมีล้างอยู่แล้วนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณแก โอ้มีเพื่อนก็ไม่บอกมาหลอกให้รักทำไม มันจะมาผลักผมคุณสกายมันจะฟิกผลักผมคุณสกายมันจะฟิกผลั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 ก ฟิกผลักผมฟิกผลักผมเอ้ยแปลกแปลกว่ะแปลกเกินแปลกเกินแปลกเกินสกายมันแปลกเกินไปคุณสกายคุณสกายแปลกเกินไปแล้ว มันแปลกเกินไปไม่ใช่แล้ว
คุณสกายมีไข่ปะไข่ปะตัวไข่ปะ
แปลกเกินไป
เล่นได้เล่นได้เล่นให้ได้
มันแปลกแล้วมันแปลกเกินไปภาพมันเหมือนที่เราคิดเลยอ่ะ สิ่งที่กับสิ่งไม่เห็นมันไม่เหมือนกันเลยครับจ่าไม่เหมือนกันเลยครับจ่าไม่เหมือนกันเลยครับจ่า
นาคอสมานี่นะ คนเดียวเลย สวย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 ต่อได้นะต่อได้นะ
กูโดนแล้วจ่ากูโดนแล้วจ่าเรียบร้อยกูโดนแล้วจ่าเรียบร้อยลำไม่สวยอ่ะได้ยังลำยังอยู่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 อ่ะยังอยู่เอาเรื่อง เก่งมากครับ โบย เกือบหลับแต่กลับมาได้ รองเท้านี่แหละเหมาะสมที่สุดกับผมแล้วตอนนี้ ลิงทุบอุ้ยลิงคิติคอลลิงคิติคอลลิงสิคิติคอลอะเรื่องเจอแช่แข็งกอดตุยแล้วยังรอดอยู่อ้าวเรื่องจัด มันเก่งยังวะมาไวไปไหม อ่ะโหกำลังจะลงเลยอ่ะบูวายมาตอนที่ผมมาเก็บสุดท้ายเนี่ย วันนี้ผมแพ้รัวเลยอ่ะขาด carry ตัวตึงนะก็เลยจะแพ้รัวเลยวันนี้ เดินมาสินะครับเฮ้ยไม่เดินมันเหรอ มันยังไม่นอนเลยอ่ะใช่เหรอทำอะไรอยู่ไม่นอนวะที่วาโล วาโลลังเหรอวาโลลัง โอ้ยกูล้างทำไมอ่ะกดทำไมวะเนี่ย กดไม่ทันเลยคิดว่าเฟี้ยวเหรออยู่กับเพื่อนเยอะแล้วคิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะคิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะคิดว่าเฟี้ยวเหรอ คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะคิดว่าเฟี้ยวเหรออยู่ไหนอยู่ไหน คิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอ คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะ คิดว่าเฟี้ยวเหรอเอารองเท้ากันทีเดียว ไหวไหมวะหอขนาดนี้บอกไหวไหมกำลังตึงวาโลใช่เหรอ โอ้โหพี่เอ้ยไม่โดนเพื่อนกูวะงงจริงชีวิต ไม่ต้องกลับแมงหรอก วันนี้ปามี่ผมตื่นเช้าอะไรผมกูเท่เพื่อนเพิ่งตัดผมใหม่เอาเรื่อง ทรงสมัยภาคคุณรามคำหอง เพิ่งจบจากรามาก็ต้องตัดทรงรามคำหองครับผมธรรมดา ทรงรามคำหองนะฮะ จบแล้วจบแล้วไม่ต้องยืนบังก็ได้ทีนี้เรายืนบังเนาะ แล้วโอ้ตายเลยครับผมเอลเสือเอลเสือ เอาดิไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวใคร ทั้งนั้นเอาหรือยัง ยืนบังยืนบังเลยยืนบังเลย เอาเรื่องเฮ้ยจบได้จบได้จบได้จริง จบได้จริงจบได้จริงจบได้จริงไปเลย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 สกายไปไหนตีป้อมก่อนพิมพ์เยอะฮะพิมพ์เยอะอะไรวะ เฮ้ยใจเย็นดีใจเย็นทีเธอใจเย็นที ตีบ้านเลยกูไม่สนแล้วล่ะ กูโบ๊ะบ้านกันเลย อะไรมึง อะไร กูทำอะไรวะ นึกอยู่ แต่ยังนึกภาพอยู่ภาพจำยังชัดเจน มันเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจน ร้านดีจริงเหรอฐาน พี่ชิบเล่นเลยนะฐานไปเลยไปเลยสิ อุ้ยมันเอาอุ้ยโหย yes carry พลังแห่งเงินนำว่าเรื่องจัดเลยสกายดัตดิสแท็บไม่หน่อยเดี๋ยว มันจะไปทำอะไรภารกิจระดับโลกอ่ะไปทำอะไร นั่นแหละ ขอบคุณที่ทำตามแผนเฮ้ยมันจะผลักผมเฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆวะ กูโดนอะไรวะโอ้โหมันหมดละตอนนี้ มันหมดละ โรคระบาดช่วงนี้มันช่างร้ายกาจเหลือเกิน ทำดีน้องแต่พี่ไม่ไหวแล้วพี่ต้องกลับบ้านก่อน โอ้ย ที่นี่มันล็อกหัวกูปะวะไอ้ที่แล้วมันจบได้ตั้งนานแล้วไม่จบกันนะเฮ้ยเดินไปไหนวะเนี่ย ไม่มาสนใจทุกคนสนใจตัวนี้ดีกว่าโอเค จบไปเลยว่าไปเลยวัยรุ่นลิงมันเกิดแล้วลิงแล้วมันเกิดกันไป ทำไรหน้าป้อมดีนะ อย่าใจเย็นดีเด้อ เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า ขอไปฟิกเกอร์หน้าป้อมได้ไหมอ่ะขอขั้นยัดป้อมเธอ เอาเรื่อง ลิงแม่งแบกที่หายเลยวะลิงแบกมากเลย มันเล่นแล้วมันเกิดมากเลยนะ เกิดมาก วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้วนะครับก็ขออนุญาตไปกินข้าวไม่กินข้าวเที่ยงเลยคลิปก็ยังไม่ทำโอ้ยชีวิตเลยเฮ้ย ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยมากครับ23 ดาวเพิ่มมา2 ดาวจริงๆแล้วนะ yes ผู้หญิงเล่นได้เหรอ